สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 6985 TAROT Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่ามุมมองของคู่สนทนาที่มีต่อคุณนะคะ random นี้แม้ว่าปกคลิปนี้ดึงดูดคุณเข้ามานะคะ ก็อยากจะให้คุณเช็คพลังงานก่อนนิดนึงเนาะว่า ใช่พลังงานของคุณไหมนะคะ จะเกี่ยวกับคู่สนทนาที่อาจจะเคยเห็นกันหรือไม่เคยเห็นกันก็ได้จะเป็นไปในทิศทางคล้ายๆกับดีลธุรกิจนะคะการค้าการงานโปรเจกต์นะครับจะเป็นหลักการนิดนึงเป็นพิธีการนิดนึงเนาะ ถ้าคุณพร้อมแล้วไอขอเช็คพลังงานของคุณเลยนะว่า random เนี้ยใช่ของคุณหรือเปล่า ขออนุญาตพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของคุณผู้ที่ปกปักรักษาคุณผู้ที่คุณเคารพนับถือนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือขอให้ไอได้สามารถสัมผัสพลังงานของคุณได้มากน้อยเพียงใดแล้วแต่ท่านจะเมตตานะคะ ขอเช็คพลังงานของคุณณเวลาที่คุณเข้ามาเนี่ย มีการเฝ้าระวังเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ มีพลังงานของ ปรัชญานะปรัชญาเข้ามาปรัชญาศาสนานะคะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ใช้ความเย็นความโล่งความเบา เป็นคนขยันนะคะเกี่ยวกับงานแนวหัตถกรรมนะอุตสาหกรรมหัตถกรรมได้หมดเลย แล้วก็หน่วยรบนะคะข้าราชการทหารตำรวจผู้ที่มีวินัยนะคะเด็กและผู้ใหญ่ นะคะอาจจะมีเพิ่งมีเบบีก็ได้นะคะดูแลเด็ก รักเด็ก แล้วก็ มีกลุ่มมีพรรคพวกนะคะไม่ได้โดดเดี่ยวเท่าไหร่แต่อาจจะเป็นพรรคพวกที่ไม่ค่อยเยอะอะไร เป็นคนที่ถ้าเย็นก็เย็นแบบ น้ำแข็งขั้วโลกนะแต่ถ้าเกิดได้ระเบิดออกมาน้ำแข็งขั้วโลกก็ละลายได้เหมือนกัน ทีนี้ดูไพ่ทาโร่เนาะ เหมือนเป็นคนที่ไม่กลัวนะคะเป็นคนที่ไม่กลัวอะไร บางทีก็มีลมหายใจเป็นแบบมรณานุสติเลยก็ได้นะ ก็ไม่ได้กลัวความตายเราจะต้องกลัวอะไรล่ะอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะวิ่งเข้าหาความเสี่ยงความตาย เป็นคนที่ปรงอ่ะถ้าจะวันหนึ่งเราก็ต้องไปอยู่ดีก็เลยไม่ได้กลัวสิ่งใด มีพลังงานของความกล้าหาญความอาถรรพ์อยู่เยอะเลยทีเดียว ขอไพ่ทาโร่นะคะขอดูพลังงานของคุณเขานะคะ ว่าเป็นพลังงานยังไง เพิ่งจบกับอะไรมาบางอย่างนะคะก่อนที่คุณจะเข้ามาดู เป็นการดีลงานหรือเปล่านะดีลโปรเจกต์แต่ว่าประสบการณ์เยอะ เป็นคนที่เข้าใจในสัจธรรม เข้าใจการเกิดการดับเข้าใจว่ามีทุกอย่างเกิดแล้วมันก็จบนะคะเก่งในด้านของงานฝีมือนะคะการที่ ใช้ความเย็น ก็คือเป็นคนใจเย็นในการทำงานนะคะ สามารถควบคุมความรู้สึกควบคุมอารมณ์ตัวเองได้มีความซื่อสัตย์หนักแน่นมั่นคงนะคะไม่เปลี่ยนใจอะไรง่ายๆเข้าใจในสัจธรรมมีไอเดียใหม่ๆโผล่พุบพุบพุบขึ้นมานะเดี๋ยวก็ pop up ขึ้นมาตลอดเวลา ไอเดียที่เลือกก็คือจะต้องเป็นความถูกต้องชัดเจนไม่เบียดเบียนผู้อื่นและตัวเองจะชอบจะเป็นงานถ้าเป็นงานก็เป็นงานที่ ไม่ทำร้าย ใครแต่ว่าจะอยู่ในดาบเนี่ยจะถามว่าไอ้ดาบนี่ไม่ทำร้ายใครจริงๆนะ มันเป็นพลังงานเหมือนถ้าอยู่ใน ด้านของข้าราชการทหารตำรวจ ก็ถ้าเกิดรักษาความถูกต้องความปลอดภัยให้คนอื่นมันก็มีศัตรูอยู่แล้วอ่ะ ก็จะต้อง เพื่อรักษาคนที่เขาไม่เกี่ยวข้องปกป้องชาติบ้านเมือง มันก็จะเป็นเรื่องที่ คุมขังพวกที่คิดมาก่อการร้ายนะคะเข้ามาก่อกวนนะคะก็จะใช้กฎกติกาไปในทางที่เป็นประโยชน์นะ เป็นอยู่ในด้านของความจริงของสังคมอะค่ะเผลอๆก็เข้าใจในด้านความจริงของธรรมะธรรมชาติเลยก็ได้เหมือนกันเป็นคนที่คิดทะลุนะคะ คิดมีสติปัญญาที่คิดทะลุแจ้งแทงตลอดได้อะ อาจจะไม่บ่อยครั้งแต่ว่า ด้วยประสบการณ์อะมันก็ขึ้นอยู่ว่าอายุและประสบการณ์ของคุณนะเยอะมากไหมแต่โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะพาตัวเองรอดตลอดปลอดภัยมาถึงปัจจุบันนี้ บางคนนะคะดีลกับผู้ที่มีอิทธิพลเลย ผู้ใหญ่เจ้าใหญ่นายโตผู้ที่มีความสามารถมีอำนาจวาสนาเผลอๆนะคะอาจจะกำลังดีลอยู่กับชาวต่างชาติก็ได้เลยนะคะเป็นตัวคุณเองถ้าเป็นคนที่นั่งตำแหน่งเป็นหัวหน้างานเลยก็คือเป็นคนที่ ดูแลพนักงานได้ดีเป็นคนเฉียบนะคะดูนิ่งๆนะคะจะดุไหมก็แล้วแต่ว่าพนักงานคนนั้นเป็นยังไงนะคะแล้วแต่เลยรักษาตามอาการก็ว่ากันไป พนักงานไหนไม่ต้องจ้ำจี้จ้ำไชบ่อยเขารู้หน้าที่ตัวเองอย่างเงี้ยคุณก็มองเลงไปแล้วว่าเดี๋ยวจะ ยังไงก็จะได้โปรโมทแน่ๆคนคนนี้ค่ะมีความตรงมีความชัดเจนมีความยุติธรรมให้กับพนักงานนะคะ ความคิดมีเหตุผลไม่เอาอารมณ์มาเกี่ยวข้องเลย ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ประสบความสำเร็จนะคะในเส้นทางที่ตัวเองวาดหวังไว้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว นะคะ10ดาบจบได้10ดาบตรงนั้นออกมาแต่ว่ามาสวยจบสวยแล้วก็กำลังจะ move on หรือว่าจะขับเคลื่อนไปในทิศทางอื่น เป็นไปได้เหมือนกันว่าเพิ่งจบโปรเจกต์ใหญ่ๆมาแล้วก็มีไอเดียมีการวางแผนมีโครงสร้างรู้แล้วว่าตัวเองต้องการอะไรแล้วก็รู้แน่นอนว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ ยังไงก็ต้องประสบความสำเร็จแน่ๆแล้วก็เตรียมตัวที่จะโยกย้ายถ่ายเทบางทีตัวคุณเองกำลัง ได้โปรโมทหรือเพิ่งได้รับงานใหม่เลยนะ พลังงานเนี้ยเหมือนเขาให้เดินทางไปทำงานแล้วได้รับงานใหม่แล้วก็ได้รับตำแหน่งใหม่ด้วยนะคะกำลังจะโยกย้ายไปทำงานอาจจะย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดหรือไปอยู่ทางประเทศเลยก็ว่าได้นะคะ อาจจะไปเพียงลำพังก่อนนะคะแล้วค่อยมาขนของใหม่อะไรแบบนี้เป็นพลังงานแบบนี้หรือเปล่าถ้าใช่เราก็จะไปดูต่อเลยว่ามุมมองของคู่สนทนาที่มีต่อคุณนั้นเขามองคุณยังไง โอ้ทำไมเธอดูมีความเฉลียวฉลาดสติปัญญานะคะ มีความฉลาดโดดเด่นเลยคือสติปัญญาความมีไหวพริบปฏิภาณนะคะ พลังงานเดิมออกมาไอก็ว่าไอสับไพ่ดีแล้วนะคะ และเป็นคนที่พุ่งนะคะพุ่งแรงแต่ก็หยุดตัวเองได้นะ เป็นที่น่ารักที่หลงไหลไม่ว่าจะเพศเดียวกันหรือเพศตรงข้ามไพ่ใบเดิมออกมานะคะ ก็ รู้สึกว่า อยู่ภายใต้ความกดดันได้เก่งเป็นคนใจเย็นจริงนะคะแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ถูกต้องทำนองคลองธรรมก็พร้อมที่จะสู้ปกป้องตัวเองเสมอนะ แล้วก็ดูเหมือน ปกป้องดูแลตัวเองให้เกียรติตัวเองเป็นด้วยนะคะ ไม่กลัวไม่ว่าจะเป็นสมมติว่าตัวคุณเองเป็นคนที่สวยหล่อดูเหมือนกับว่าหรืออาจจะได้ยินแค่ เสียงเป็นคู่สนทนาที่อาจจะได้ยินเสียงเขาก็มองเลยว่าเป็นผู้ที่ได้รับการฝึกฝนการ เลี้ยงดูมาอย่างดีอบรมมาอย่างดีนะคะ ถ้าเกิดได้พบคุยกันนี่ก็คือโหเห็นหน้าตารูปลักษณ์หน้าตาอย่างเงี้ยนึกว่าจะไก่อ่อนจริงๆเราไม่ใช่นะคะมีเชิงเยอะมีชั้นเชิงเยอะเหมือนกันนะคะ สะดุดตาสะดุดใจได้ง่ายทีเดียวแล้วก็เป็นผู้ที่ ถ้าเป็นคำพูดที่ ภายใต้ความกดดันคุณก็หาทางออกจนได้คุณก็จะมี การที่ทำให้คู่สนทนานั้นใจเย็นลงได้ถ้าเขา ใจเหมือนหัวร้อนง่ายคุณก็จะมีวิธีโปรเทคตัวเองแล้วก็ทำให้เขาใจเย็นลงได้ เขามองว่า เป็นคนเก่งเป็นคนที่คุ้มค่าที่ได้คุยกับคุณนะคะเขารู้สึกว่าตัวคุณ มีพลังงานดีๆในตัวเองเยอะเนาะ มีค่ามากที่ได้พบคนอย่างคุณเวลาค่ะหมายถึงเวลาไม่เสียเวลาเลยที่ได้คุยกับคุณนะคะแล้วก็สิ่งที่เขาได้ก็เป็นสิ่งที่มีค่ามากเหมือนกัน รายละเอียดน่าจะมีเนื้อมากกว่าน้ำเลยนะ <laughs> ไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูด ไม่พูดชมเขาจนชมจนเกินไปหรือว่าติง อะไรที่ไม่สมควรติงอะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะแบบตรงไปตรงมาดีนะคะ มีแบบความเผ็ดร้อนคำพูดนะคะให้เห็นภาพไปในทิศทางเดียวกันก็จะมีความ เย็นอยู่ในนั้นนะคะทั้งเผ็ดทั้งเย็นอะ ทั้งร้อนนะคะมันจะเหมือนกับ ทำให้คู่สนทนาเขารับรู้ได้ว่ามันจริงแค่ไหนคำพูดของคุณที่ส่งออกไปมันไม่ได้เพ้อเจ้อมันไม่ใช่พูดให้เพียงเพราะว่าดึงดูดมีแรงดูดมีแรงปรารถนา เหมือนต้อนไก่ <laughs> เหมือนคุณพูดต้อนได้เก่งค่ะโน้มน้าวได้เก่งแต่คุณมีความรู้สึกว่าไม่ได้โฟกัสไปตรงที่จะโน้มน้าวใจเขาแต่จะให้เขาไปตัดสินใจ คำพูดนั้นเอาเองดีกว่าเพียงแค่คุณชี้ให้เห็นในหลายหลายภาพที่มันชัดเจนมากกว่านะคะ ตัวคุณมีทั้งพลังงานของ ความมีสีสัน ในตัวก็อาจจะเป็นคนที่มีความบันเทิงด้วยนะมีเสียงหัวเราะพูดไปก็จะมีอารมณ์ขันด้วยแต่มันแฝงอยู่ มันมีความจริงแฝงอยู่ในนั้นนะคะมันมีความ สัตย์จริงแล้วก็มันเป็นพลังงานที่เขารับรู้ได้ว่า คุณไม่ยอมเสียผลประโยชน์แน่ๆคุณปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองนะคะ เป็นพลังงานที่ไม่ยอมขาดทุนแน่ๆมาแบบนี้นะ แล้วก็ถ้ามันจะดีมันต้องวินวินทั้งคู่อ่ะคุณไม่ได้ยอมเสียผลประโยชน์นะคะ ดูเหมือนเป็นคนที่มีเมจิกด้วยนะตัวของคุณเองเล่นแร่แปรธาตุเก่งเช่นกันนะคะ ก็คือมีชั้นเชิงมีกลยุทธ์มีวิธีในการพูดนั่นแหละ เป็นคน เห็นสวยเห็นสวยๆหล่อๆอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าจะเป็น เอาจริงๆตัวคุณน่ะเข้าใจคำว่าขาวเข้าใจคำว่าดำด้วยซ้ำแต่มันแล้วแต่ว่าคู่สนทนาคุณเป็นแบบไหน นั่นก็คือเขามองตัวของเขาเองว่าถ้าเขาเทากับคุณคุณก็เทาด้วยถ้าเขาขาวกับคุณคุณก็ขาวได้ถ้าเขามาดำคุณอาจจะ ขอจบบทสนทนาแล้วหนีเลยก็ได้นะคะ คุณพูดเอาแต่เนื้อเอาแต่ประเด็นนะคะแล้วก็เนี่ยเป็นคนที่มีค่าคุ้มค่าคุ้มเวลาในการพูดด้วยนะ แล้วจะมองในด้านของผลกำไรนะคะเรื่องของ ถ้าดีลในด้านของธุรกิจนะ ก็วินวินนะเพราะว่าตัวของคุณเนี่ยเขาก็คงมองว่าคุณไม่เป็นคนที่ไม่เอาเปรียบลูกค้า นะคะแล้วก็ไม่ยอมเสียเปรียบผู้ที่ดีลด้วยแน่ๆนะคะเหมือนกับคุณก็จะพยายามหาช่องทางที่วินให้ทั้งสองฝ่ายด้วยนะคะมีความเป็นธรรมนะคะแต่ว่าอย่ามา ตุกติกอย่ามาเล่นแบบไม่ซื่ออย่างเงี้ย คุณเพราะเวลาคุณก็มีค่าเหมือนกันโอ้เขามองว่าตัวคุณเองอ่ะเป็นคนที่หุ่นแซ่บรูปร่างดีนะถ้าได้เห็นแบบรูปร่างหน้าตากันก็คือ ดูสง่าจังเลยดูเป็นคนที่มีพละกำลังมี energy อะค่ะแล้วก็คำพูดของคุณก็น่าจะมี energy ด้วยมีทั้งแบบมีความพุ่งนะคะถ้าไม่ เข้าใจคุณก็จะถามเอาจนแบบว่าคือสัญญาเนี้ยจะไม่เซ็นโดยที่ไม่อ่านนะถ้าเป็นสัญญาการกรอกอะไรก็ตามต่อให้4 5 5หน้าคุณก็ขอเวลาอ่านคุณก็ขอเวลาทำความเข้าใจไม่เข้าใจคุณก็ถามคุณจะไม่แบบเซ็นไปงั้นแหละกลัวเขาว่าโง่อย่างเงี้ยไม่ใช่เลยพลังงานของคุณโง่ก็ตามแต่จะไม่ยอมเสียเปรียบทีหลังเดี๋ยวก็ต้องมาเดือดร้อนขึ้นลงขึ้นศาลอีกอะไรอย่างเงี้ย คือได้ใจนะความรู้สึกของไออะคู่สนทนาคุณมองว่าตัวคุณเองคนที่แกร่งแข็งแข็งเป็นคนที่แข็งนอกอ่อนเป็นคนที่แข็งในนะคะดูนุ่มนวลข้างนอกก็ได้เหมือนกัน เขาก็ดูว่าเขาไปกันได้เลยอ่ะ ไปกันได้แล้วก็ดูเป็นคนที่ มีเคมีที่ตรงกันกับเขาเวลาคำพูดของคุณมันน่าจะมีลูกเล่นที่แบบ ช่วง เสียงแข็ง ก็สัมผัสได้ช่วงนุ่มนวลก็สัมผัสได้เหมือนบางทีคำพูดของเราต้องการให้เขาเห็นใจอย่างเงี้ยเสียงก็จะซอฟลงนะคะ เสียงมันก็จะซอฟลงแต่เส้นเสียงในการเคลื่อนไหวเนี่ยก็จะมีความจริงใจที่เขาสัมผัสได้อยู่นะคะ อะไรที่ บางทีเขาอาจจะมีน้ำชากาแฟที่แบบหกในบนโต๊ะหรือเสื้อผ้าคุณมันก็ไม่รู้เนาะแต่ว่าตัวของคุณเองเป็นพลังงานที่ไม่ถือสากับเรื่องยิบย่อยอ่ะก็จะปล่อยผ่านก็จะแบบไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่อย่างเงี้ยเดี๋ยวไปเปลี่ยนได้แป๊บเดียวมีความเป็นมืออาชีพนะความรู้สึกแบบนั้นนะคะโอ้สง่างามจังเลยมาอีกแล้ว นะคะ ให้ความสำคัญกับสิ่งที่ใช่อ่ะ ถ้าเป็นนักธุรกิจก็มืออาชีพถ้าเป็นในด้านของเพิ่งเข้ามา ทำงานใหม่อย่างเงี้ยก็คือคู่ควรกับรักษาไว้เก็บไว้คือต้องเหมือนได้รับงานแน่ๆคนอย่างคุณคือไม่มีแบบ จนแต้มกับมุมอับที่ไหนก็ตามนะคะจะเป็นคนที่แสงตามหาคุณอยู่ <laughs> คุณไม่จำเป็นต้องไปหาแสงเลยพลังงานแบบนี้เป็นความสง่างามมีความภาคภูมิใจในตัวเวลา present เวลาพูดอะไรออกไปนะมันมาจาก จิตวิญญาณมาจากประสบการณ์ของจริงนะที่อยู่ข้างในก็พูดออกไป มี ก็พูดตรงพูดความจริงแล้วก็มีลูกเล่นนะคะมีความแพรวๆอยู่ในนั้นเหมือนกันนะไม่ใช่เล่นๆนะคะเพราะว่าก็ไม่ได้มาเล่นๆแต่ว่าเพื่อที่จะไม่ให้สถานการณ์มันตึงเครียดจนเกินไป ตึงเครียดขออภัย <laughs> เพื่อที่จะไม่ให้สถานการณ์มันตึงเครียดจนเกินไปคุณก็อาจจะมีมุกมีอะไรบ้างแต่มันแฝงความจริงไงมีความตรงอยู่ในนั้นความจริงอยู่ในนั้นนะคะ ดังนั้น มันที่สุดแล้วอะถ้าเกิดให้เปรียบเทียบกับถ้าเขาไปเจอคู่สนทนามาทั้งวันคุณคือ1 ใน 3เลยนะให้ไปเลยอย่างเงี้ย น่า น่าจะมีต่อน่าจะไปต่อนะคะถ้าเกิดว่านัดกันอีกครั้งคุยกันอีกครั้งเขาคงจะหาเรื่องที่แบบเดี๋ยวเดือนหน้าค่อยว่ากันอีกจริงๆแล้วอาจจะไม่มีอะไรก็ได้แต่ว่าอยากได้คุยอะไรกับคุณอยากได้มุมมองอยากได้ไอเดียอะไรต่างๆคือเขาชอบ mindset ของคุณนะเป็นอะไรที่หายากในโลกปัจจุบันนี้ด้วยเหมือนกันค่ะมันคือของจริงแต่มันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถพูดความจริงออกไปได้ล้วนแล้วแต่โกหกทั้งนั้นนะคะผู้คนส่วนใหญ่อาจจะมีพลังงานของ การที่ไม่กล้าที่จะเปิดเผยอะไรบางอย่างแต่สำหรับตัวคุณแล้วคือ แบไตให้ดูเพียง 50% ให้ดูนะคะ 40-50 มันก็แล้วแต่ว่าเขาจะแชร์ไอเดียอะไรให้คุณบ้างมันเหมือนกับการยื่นหมูยื่นแมวเหมือนกันถ้าเกิดคุณได้ผลประโยชน์จากความคิดของเขาคุณก็อาจจะแลกนะแลกไอเดียมันก็เหมือน ถ้าคือคุณเสนอไปว่าไอเดียเนี้ยนี่แค่น้ำจิ้มนะชอบไหมล่ะถ้าชอบก็ดิวต่อเดือนหน้าอย่างเงี้ย มีลูกเล่นลูกชนคือคุณก็จะไม่ให้เขาเห็นหมดว่าคุณมีอะไรในตัวในความคิดหรือความสามารถตัวเองแต่เขาก็ต้องสัมผัสได้ว่าตัวคุณเองกับพูดแบบนี้รอยยิ้มแววตาท่าทางแบบเนี้ยไม่ธรรมดาแน่ๆนะคะต้องเก็บไว้ในบริษัทหรือว่าก็ต้องซื้องานต้องผ่านแน่ๆถ้าเกิดว่าได้คุณไปร่วมงานแล้วมันต้องไปได้ไกลนะคะแต่ผลกำไรก็ต้องมาว่าดีลกันเรื่อง ในเรื่องของ ผลประโยชน์ด้วยซึ่ง มันเป็นผลประโยชน์ของทางสายกลางนะคะมันต่างคนต่างวินมันไม่มีใครที่ เสียอะไรมันมีแต่ได้จากคุณแล้วก็คุณก็ได้จากเขาว่ามันเหมือนแลกกันต่างฝ่ายต่างมีต่างฝ่ายต่างขาดในสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งมีอะค่ะมันก็เลยไปกันได้นะคะ ไพ่ทาโร่นะคะมุมมองของคู่สนทนาที่มีต่อคุณ ตายเลยนะคะ ดูแบบ ต่างจากที่เขาคิดไว้ นะคะ เขาเปลี่ยนพอเขาอาจจะคิดไว้ว่าคุณน่าจะเป็นอย่างนี้นะคะอาจจะได้ เห็นชื่อเห็นนามสกุลหรือว่าเห็นรูปในบัตรหรือไม่ก็ได้ยิน เขาเล่าว่าคำล่ำลือแต่พอมาเจอตัวจริงแล้วจบเลยนะคะ มันไม่ใช่นี่ เพราะฉะนั้นอาจจะมองว่ามันคงไป ได้ด้วยกันลำบากอะเนาะ คงคุยกันไม่รู้เรื่องแต่ที่ไหนได้คุณเป็นคนที่แก้ปัญหาเก่งคุณเป็นคนที่พูดแล้วมีแรงดึงดูดมีเสน่ห์ในคำพูดมากที่คนอื่นเล่ามาเนี่ยเขาอาจจะทำให้เขานอยทำให้เขารู้สึกปวดหัว ทำให้เขารู้สึกไม่อยากไปต่อหรือคนอื่นคุยได้ไหมกลัวจังกลัวคนนี้กลัวคุณนะคะแต่พอมาเจอกันแล้ว เฮ้ยมันไม่ใช่เนี่ยมันกลับแบบอยากคุยต่ออยากดีลงานต่อดูแบบสนุกมากอะใช่กลายเป็นว่าใช่เลยชอบแบบนี้แหละ จากที่อาจจะคุยกันแบบไม่ค่อยราบรื่นช่วงแรกๆนะคะก็ไปต่อได้ <laughs> อาจจะเป็นเพราะลูกเล่นของคุณก็ได้นะคือมันไม่ได้เครียดจนเกินไปอะค่ะมันไม่ได้ดูแบบบางทีมาแบบหรูหรามาแบบโอ้โหเห็นพอเขาอาจจะนั่งรอคุณที่ร้านที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะ พอคุณมาเจอโอ้โห สรุปแล้วพอเดินก้าวเข้ามาสรุปแล้วว่าโอ้เป็นคนที่น่าจะดีลด้วยยากแน่ๆเลยอะ แต่ก็ใจดีสู้เสือนะคะ พอมาเห็นแล้ว คุณ เหมือนจะหยิ่งเนาะอะไรเงี้ยค่ะดูมีมูลค่าดูไม่ค่อยที่จะยิ้มแย้มมีอะไรเท่าไหร่แต่คุณดูจริงใจจังเลยเหมือนจะหยิ่งอ่ะแต่จริงใจอาจจะเป็นเพราะว่าคนที่ เป็นตัวเองมากๆเลยข้างในไม่ได้คิดว่าคนอื่นจะตัดสินตัวเองคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบตัดสินใครก็เลยไม่ได้มองว่าใครจะมา ก็แล้วเหมือนกับว่าไม่ใช่ไม่มองสิ คุณไม่ได้ตัดสินใครแต่คุณก็ห้ามใครไม่ได้ที่จะมาตัดสินคุณแต่คุณมีความสุขที่ได้เป็นแบบนี้คุณอาจจะมีความสุขที่ฉันไม่จำเป็นต้องไม่ใช่ Miss Universe ที่จะต้องไปส่งรอยยิ้มอะไรมากมายฉันเป็นของตัวฉันเถอะฉันมีความสุขที่ฉันจะได้ดีลงานหรือว่าไปคุยงานกับใครคุณมาจากการที่พึ่งตัวเองคุณมาจากการที่เคยทำงานหนักลำบากมาก่อนบุคลิกมันก็เลยดูเหมือนกับ มันไม่ได้อะไรมาง่ายๆอ่ะมันอาจจะอยู่ภายใต้ความกดดันเยอะความเครียดเยอะคุณก็เลยกลายเป็นคนนิ่งคนปลงไปแล้วก็เลยแบบไม่ได้ใส่ใจว่าใครจะมาสนใจรอยยิ้มของคุณไหมอะไรเงี้ย <laughs> คุณอาจจะเป็นคนแบบนั้นก็ได้นะเขาเห็นตอนแรกเขาก็รู้สึกเกรงๆกลัวๆอยู่แต่พอได้คุยกันแล้วกลับรู้สึกชอบชื่นชอบจังเลย เหมือนจะหยิ่งแต่ว่าดูจริงใจดีดูมีมุกตลกอะไรอย่างเงี้ยด้วยอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะรักเลยทีนี้ติดกับดักไปไหนไม่ได้เลยแหละ <laughs> ก็ติดอยู่ตรงนี้เลยติดแงกเลยนะ ขอ connection ต่ออยากไปต่อหรือเปล่านะขอดูหน่อยซิว่าเขาอันนี้คือมุมมองของเขานะที่มีต่อคุณแล้วข้างในเขารู้สึกยังไงกับคุณอันนี้แอบถาม เห็นอย่างนี้แล้วข้างในเขารู้สึกยังไง นะคะต่อคุณความรู้สึกที่เขามีอ่ะ ยากแค่ไหนก็จะไปก็จะดูก็จะรอดูนะเหมือนจะทุ่มเท ช่วยเหลืออยากช่วยคุณอ่ะ เหมือนเขาปรารถนาดีกับคุณมากเลยนะสี่ถ้วยใต้สำรับนะคะ เขารู้สึกเอ็นดูคุณถ้าเขาอายุมากกว่าเขารู้สึกเอ็นดูคุณถ้ากับกำลังจะคุณกำลังหางานอยู่อะไรเงี้ยไอ้มองว่าเป็นไปได้สูงที่เขาจะนัด ลองมาฝึกงานดูซิอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณเขาอยาก ได้คุณเข้าร่วมในองค์กรร่วมงานด้วยเขารู้สึกดีใจนะที่ได้คนมีคุณภาพอย่างคุณมาทำงานด้วยหรือว่าได้ดีลด้วยหรือได้คุยกันด้วยมันเป็นในรูปแบบ เชิงพิธีการนิดนึงถ้าคุณคุยกับใครบางคนอยู่นะอาจจะเพิ่งเจอกันแล้วก็ครั้งแรกอะนะมันก็จะอาจจะไม่ใช่ออกเดทหรอกแต่ว่ามันเจอกันครั้งแรกแล้วรู้สึกว่า ตอนแรกก็อาจจะไม่ถูกชะตากันนะแต่พอได้คุยกันสักพักหนึ่งเอารู้สึกแบบ อยากไปต่อเขาข้างในเขารู้สึกอยากดูแลนะอยากดูแลอยากไปต่ออยากที่จะให้สิ่งดีๆกับคุณนะคะ <coughs> อยากให้กำลังใจให้น้ำใจอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าโดยตัวของคุณแล้วอาจจะมีครบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแหละนะแต่เขาก็ไปไหนไม่ได้แล้วอ่ะยอมติดอยู่กับตรงนี้มากกว่าเหนื่อยแค่ไหนก็จะคอยดูคอยเป็นห่วงคอยติดตามคอยดูแลห่วงใยอยู่เขารักคุณเขารู้สึก <laughs> คำบอก มาจากไหนเขารักคุณเขารู้สึกดีกับคุณด้วยความบริสุทธิ์ใจนะนี่คือมุมมองของเขาและความรู้สึกของเขาที่ไอแถมให้นะ <coughs> ดูเย็นชาแต่ก็มีลูกเล่นมีความแพรวๆมีไฟลุกอยู่ข้างในแต่ว่าแล้วแต่ว่าเขาจะขุดเจอไหมแค่นั้นเองนะคะต้องปลุกให้ตื่น <laughs> แต่เขาอาจจะเจอคุณปลุกมากกว่าเพราะว่าคำพูดของคุณมันอาจจะไปทำให้เขารู้สึกร้อนเผาขึ้นมาด้วยซ้ำ ก็จะประมาณนี้นะทุกคนขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกการติดตามการกดไลค์กดแชร์การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบแล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มาขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคยแล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทั้งด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไป สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ